ธรรมชาติของเงินอยู่แล้ว เราเก็บ 12 ล้าน ใช้ 6 ล้าน เหลือเท่าไหร่ครับ 6 ล้านนะครับ ใช้เก็บ 12 ล้าน ใช้ 12 ล้าน เป็นไงครับ ไม่เหลือนะ แล้วเก็บ 12 ล้านใช้ 15 ล้านเป็นไปได้ไหมครับ ไม่ได้ติดลบ ใครจะให้ปล่อย OD เราอะ <laughs> นะฮะอ่ะแต่ถ้าวันนี้เก็บกับชับ เก็บกับ Asset Designer ของพวกเรานะครับ กับชับเนี่ย เก็บ 12 ล้านใช้ 6 ล้าน แล้วยังเหลือ 12 ล้านล่ะฮะ โอ้โห อันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ อันนี้โคตรดีครับ เก็บ 12 ล้านใช้ 12 ล้าน 12 ล้านก็ยังเหลือฮะ อันนี้โคตรละดีใช่ไหมครับ อันนี้ซูเปอร์เลยฮะ เก็บ 12 ล้านใช้ 15 ล้าน 12 ล้านก็ยังเหลือฮะ เป็นไปได้ไหมครับ ทรัพย์สินของพวกพี่ๆที่มีอยู่สามารถทำอย่างนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้ วันนี้ที่ชับไลท์ครับ สามารถออกแบบเป็นแบบนี้ได้ ผมจะพิสูจน์ให้ดูครับเรามาดูครับ